เดี๋ยวมาขอสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นใช่ค่ะ
โปรโมชั่น
ถ้าสมมติว่าเป็นโปรเลเซอร์ขนน้องสาว
ขนน้องสาวได้
ใช่ เออถ้าสมมติว่าเลเซอร์มันจะเจ็บมากไหมคะ
มันเจ็บ
LittleBeam Channel.
ไม่ไป ตัวเองเขาไม่อยากไป ไม่มีใครจับหรอก ไปทุกคนวันนี้บีมตื่นเต้นมาก ไม่เรียกว่าตื่นเต้นดิเรียกว่าเขินอายดีกว่า เพราะว่าวันนี้บีมจะมาเลเซอร์ขนค่ะ โอ๊ยปวดประสาทคือบีมอะไปเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ ที่เป็นแบบเพื่อนบีมอะเขามาเลเซอร์ขนที่นี่ แล้ววันนี้บีมก็เลยรู้สึกว่าบีมอะอยากมาลองเลเซอร์ขนบ้างโดยบีมก็มีความรู้สึกแบบเขินๆอายๆเว้ยบีมอะ อุตส่าห์มาตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะ เพราะว่าบีมบอกเขาว่าขอคิวที่คนน้อยมากที่สุด มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่บีมจะมาเลเซอร์ขนนะคะทุกคนบีมก็อยากให้ทุกคนเป็นสักขีพยานของบีมวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บีมด้วยบีมตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูกเอากล้องมาถ่าย ตอนนี้บีมอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นชั้น 3 นะคะแล้วก็ไปโซนกลางกันเลย บีมจะพูดตามความจริงนะคะว่ามันรู้สึกยังไง นะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปถามโปรโมชั่นก่อน พี่สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ วันนี้ทำอะไรดีคะ
เดี๋ยวมาขอสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นใช่ค่ะ
โปรโมชั่น เป็นตัวไหนเอ่ย
ถ้าสมมติว่าเป็นโปรเลเซอร์ขนน้องสาว
ขนน้องสาวได้
ใช่
ในส่วนของขนน้องสาวนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นเลยเนาะในส่วนของถ้าเป็นแบบรายครั้งนะคะอยู่ที่ 1,999 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นคอร์ส5ครั้งเลยมาต่อเนื่อง3สัปดาห์ทำครั้งหนึ่งก็คือที่
โอ้ ค่ะ
9,000 บาท
อ๋อราคาเบามาก
นะคะ อัน ใช่ ขออนุญาตแนะนำก่อนนะของเรานะคะจะใช้เป็นเครื่อง Long pulse ND YAG เลยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเครื่องที่ดีที่สุดในการกำจัดขนเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบทั่วๆไปนะคะพวก
อืม
IPL พวกนี้จะได้ในส่วนของแค่ พวกรากขนด้านบนแต่ถ้าเป็น
อื ม
Long pulse ND YAG นะคะตัวนี้จะลงลึกถึงรากถึงโคนเลย้
โอ
นะคะก็คือหลังทำวันนี้ขนหลุดร่วงเลยนะคะก็คือเนียนเลย
อ๋อ เนียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะกรอกประวัติใช่ไหมคะโอเค วีลาวันเดียว เนี่ยกินฟรีหมดเลยโยเกิร์ตนมสดนมน้ำอ่ะ มาที่นี่เขากินฟรีอร่อยฟินกินฟรีจ้า ลดความตื่นเต้นอะเนาะเราจะเลเซอร์ขนครั้งแรกบีมก็แบบ เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะ มีคนมาเลเซอร์ขนน้องอะเยอะมากเลยนะ แต่เขาก็แบบไม่รู้สึกเขินอาย คือมันเป็นเรื่องปกติเนาะ ถ้าใครแบบสนใจก็คือมาทำได้นะคะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่บีมอะยังไม่เคยเลเซอร์บีมก็จะมีความแบบ <laughs> เข้าใจใช่ปะประมาณนั้นแหละค่ะ โอเค อันนี้คือชุดที่บีมจะต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราอะจะต้องแบบเลเซอร์ในจุดที่ซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ย บีมถือว่าทุกคนนี่คือคุ้มมากเลยนะกับการที่มาดูคลิปเนี้ย เพราะว่าบีมไม่เคยแบบมาเลเซอร์ขน ลับๆแล้วแบบมาให้ใครเห็นอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวบีมขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เขาจะได้แบบเลเซอร์ขนได้แบบ <laughs> โอเค ไปรอข้างนอก เสื้อตัวใหญ่ไปไหมคะ บีมกลัวว่ามันจะเจ็บไง คือบีมก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็นคนที่เขาไปรีวิวมา เขาบอกว่ามันดีมากอะไรอย่างเงี้ย บีมก็แบบ เนอะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ บีมอยากเลเซอร์ขนนะคะ คือบีมก็ไม่อยากเป็นผู้หญิงที่แบบมีขนเยอะ เก๋ไก่เคยมาทำที่นี่ด้วยอ่ะ เฮ้ยยังจะมีอินฟูหลายๆคนนะคะที่เขามา นี่คือมีอินฟูเยอะแยะมากมายเลยที่เขาเคยมาทำที่นี่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราให้เข้าถ่ายในห้องได้เลย
โอเคค่ะได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนั้นกันเลย ทุกคนมินจะขึ้นเขียงแล้วอะมินตื่นเต้นมากเลยอะ โอเคค่ะมินทำใจก่อนนะ นี่ไปค่ะ เอานี้ไปด้วยเลยไหมคะ ได้ค่ะ โอเค อยู่กับคุณพี่พนักงานแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเลเซอร์มันจะเจ็บมากไหมคะ
มันเจ็บ ถามว่าเจ็บมากแล้วแต่ขนของลูกค้าค่ะบางทีก็
อ๋อ
ถ้าของลูกค้าหนาก็จะบีบแรงนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเจ็บมาก
ถ้าขนของลูกค้าหนาก็จะแบบดีดแรงนิดนึง โอเคบิมพร้อมแล้วค่ะ ได้ค่ะ มาเลย โอเคค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็โกนขนรักเลย ไม่ได้โกนขน เฮ้ย ไม่ต้องซูมเข้าขนาดนั้นก็ได้ ได้เลยค่ะ ทำได้เลยแบบฟรีๆเลยค่ะ สบายมาก ตอนนี้ยังไม่ดีด <laughs> ยังไม่ดีดก็ยังแบบรู้สึกชิลๆอยู่นะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกแค่เย็นจักแร้ <laughs> อย่างเดียวเลย อันนี้คือมันจะช่วยเลเซอร์ให้ขนเราบางลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ1-2 สัปดาห์ขนมันขึ้นมาใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะหลุดลงไป
อ๋อ อ้อเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันหลุดแล้วมัน มีขนใหม่ขึ้นมามันจะเป็นขนที่บางกว่าเดิม
แสดงว่าเราต้องมาทำเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แรกๆก็3 สัปดาห์ครั้งหนึ่งค่ะพอขนไม่ค่อยมีค่อยอาทิตย์ละครั้งเอ้ยเดือนละครั้ง
อ๋อ ไม่ได้โกนขนรักแร้มาด้วย
จะไม่โกนมาจะดีกว่า
ไม่โกนมาจะดีกว่า ทุกคนรับรองความปลอดภัยได้เลยนะคะ เพราะว่าใบมีดเขาเปลี่ยนใหม่ตลอด
ใช่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวทายาให้นะคะ
ไวมาก ชิลมากค่ะทุกคน ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทายาต่อนะคะ ทาได้เลย ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเสร็จ สำหรับคนที่แบบมาทำเลเซอร์ขนรักแร้แบบบีมนะคะหลังจากที่ทำไปอ่ะ 1-2 สัปดาห์ขนมันจะขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะหลุดไปเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องโกนไม่ต้องถอนนะ เพราะว่าถ้าโกนที่ถอนมันจะทำให้มันกลับมาแข็งเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเค ก็ห้ามโกนห้ามถอน ปล่อยให้มันหลุดไปเอง งดสเปรย์โรลออน 1 วันค่ะ ซึ่งบีมไม่เคยถ่ายอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ นี่เครื่องละ2.5 ล้านเลยนะคะทุกคน2.5 ล้านนี่เครื่องเนี้ยบีมสามารถแบบซื้อบ้านได้ใหญ่ๆหลังนึงอ่ะ นี่เราเป็นใครเนี่ย เราเข้ามาวุ่นวายอะไรในห้องของเขา โอเคค่ะลืมของ ขอบคุณค่ะ อยากมาทำไหมล่ะ ถ้าอยากมาทำเดี๋ยวจะบอกบุญให้ ที่บีมทำไปนะคะ บีมทำฟรีค่ะทุกคน บีมทำฟรียังไงอยากรู้ใช่ไหม ทุกคน add ไลน์นี้ไปเลยค่ะ นี่กังนัมคลินิกนะคะ add ไลน์ไปทุกคนจะมีสิทธิ์ทำฟรีแบบบีมทุกคน คนละ1 ครั้งนะคะ แล้วทุกคนจะได้เครื่องเลเซอร์ทำอ่ะ เนี่ยเครื่องละ2.5 ล้านเลยนะคะ ที่เขาเอามาทำให้บีมอ่ะ นี่ เขาให้เนี่ยที่กังนัมคลินิกนำเลเซอร์เครื่องละ2.5 ล้านมาทดลองกันฟรีๆ ติดใจมาทำอีกรอบนึงได้นะคะบีมจะบอกว่าที่เนี่ยโอ้โห influ เยอะแยะมาทำนะคะ เก๋ไก่ก็เคยมานะคะทุกคนที่กังนัมคลินิกหลายๆ คนเคยได้ยินอยู่แล้วแหละ เพราะว่าที่เนี่ยเขาแบบเด่นดังเรื่องการทำศัลยกรรม แล้วก็ความสวยความงามทุกอย่างมากๆบีมไว้ใจที่นี่ อยากมาเปลี่ยนหน้าที่นี่ เขาใช้เครื่องนี้นะคะในการเลเซอร์ขนรักแร้ให้เรา เขาเรียกว่า Long Pulse ND Yag นะคะทุกคน นี่คือเครื่องที่ดีที่สุดนะคะ เขาเอามาทดลองให้เราฟรีๆเลย แล้วเมื่อกี้คือบีมไม่เจ็บเลย บีมรู้สึกอย่างเดียวคือเย็นค่ะ ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวบีมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ ทุกคนมาดูนี่ค่ะ อุปกรณ์เขา ใบมีดเขาเปลี่ยนใหม่ตลอดนะคะ ทุกคนรับรองเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยของทุกคนได้เลยนะคะ ทุกคนมาที่เนี่ยอย่าลืมบัตรประชาชนเหมือนบีมนะคะ คือเอามาแหละแต่ว่าลืมไว้ในรถนะคะ ต้องเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพื่อกรอกประวัติส่วนตัว ทุกคนไม่ต้องอายนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่การมีขนพอมแพมไม่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรมีขนเยอะ